หลังจากที่ตำรวจกองปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปป.นะคะได้ทำการสอบปากคำนายศรีสุวรรณ จรรยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินและนายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกใช้เวลาในการสอบปากคำรวมๆเนี่ยค่ะประมาณ 9-10 ชั่วโมงด้วยกันเบื้องต้นนายศรีสุวรรณให้การปฏิเสธทุกข้อหานะคะก่อนที่จะยื่นเงินสด 400,000 บาทขอประกันตัวพนักงานสอบสวนไม่ได้คัดค้านค่ะแล้วก็อนุญาตให้ประกันตัวหลังจากออกมาคุณศรีสุวรรณยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการเรียกรับเงินจากอธิบดีกรมการข้าวสามารถหักล้างได้ทุกข้อกล่าวหาส่วนที่โยนเงินเนี่ยจำนวน 500,000 บาทที่มาแขวนอยู่หน้าบ้านทิ้งออกไปหลังบ้านตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปบุกจับบอกว่าเพราะว่าไม่ทราบที่มาของเงินอยู่ๆก็มีใครไม่รู้นำเงินมาแขวนไว้ภรรยาของตัวเองก็ไม่รู้เรื่องพอเห็นว่าเป็นเงินไม่ใช่ของตัวเองและเข้าข่ายน่าสงสัยก็เลยทิ้งไปเพื่อปัดให้พ้นตัวก่อนที่จะยอมรับนะคะว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้เสียขวัญแต่อย่างใดค่ะ
มีการเรียกรับเงินจริงไหมคะ
ไม่มีฮะไม่มีครับไม่มีครับ
พี่ศรีโยนเงินทิ้งข้างบ้านทำไมครับ
ก็คืออย่างนี้ฮะ เขาเนี่ยอยู่ๆก็เอาเงินไปแขวนไว้ แฟนผมก็ไม่รู้ก็เอามาให้ผมดูผมว่าเฮ้ย ไม่รู้เรื่องเลยแหละผมก็ต้องเอาไป ปัดออกไปก่อนก็เท่านั้นเองนะครับ
เสียขวัญและกำลังใจไหมครับ
มาก็ตกใจฮะแต่ไม่เสียขวัญ ยังมีกำลังใจ ผมเชื่อมั่นว่า FC ผมทั่วประเทศก็ยังคงให้ความเชื่อมั่นผม แล้วก็พร้อมจะเดินเคียงคู่ไปกับผมในการทำงานในการที่จะส่งข้อมูล ในเรื่องของการตรวจสอบนะฮะข้าราชการนักการเมืองที่อาจจะประพฤติมิชอบนะครับ
หลังจากนั้นนะครับตำรวจอนุญาตให้เจ๋งดอกจิกและนางสาวพิมณัฐฐาครับอดีตผู้สมัครสส รวมไทยสร้างชาติเนี่ยประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ 400,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับย้อนไปดูปฏิบัติการของตำรวจสอบสวนกลางครับเขาร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปช.และปปท.สนที่กำลังเข้าไปจับกุมนายศรีสุวรรณที่บ้านพักที่จังหวัดปทุมธานีนะครับระหว่างจับกุมเนี่ยนายศรีสุวรรณพยายามจะวิ่งไปด้านหลังครับเพื่อที่จะนำซองเงินที่ภรรยารับจากสายที่มาส่งให้เนี่ยเอาไปโยนทิ้งแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็รวบตัวเอาไว้ได้แล้วก็เอาซองเงินนี้แหละครับมาเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีครับคดีนี้สืบเนื่องจากนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวนะครับไปร้องเรียนว่าถูกนายศรีสุวรรณและนายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกประธานกลุ่มรวมใจรักชาติแล้วก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานเขตราชการที่ 11 ที่ได้รับการแต่งตั้งจากนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรี พร้อมกับนางสาวพิมณัฐฐาอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติครับร่วมกันข่มขู่เรียกเงินจำนวน3ล้านบาทแลกกับการไม่ร้องเรียน2โครงการก็คือโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการปลูกข้าวและโครงการปรับปรุงการผลิตสำหรับผู้ปลูกข้าวนะครับก่อนที่จะมีการเจรจาต่อรองเหลือ1,500,000 บาท โดยเป็นการจ่ายเป็นงวดงวดหลายงวดนะครับก้อนแรกเนี่ย 140,000 บาทผู้เสียหายเขาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนำมามอบให้กับตำรวจเป็นหลักฐานในการขอหมายจับนะครับ
แน่นอนเมื่อสักครู่เนี่ยหลังจากได้รับการประกันตัวคุณศรีสุวรรณเนี่ยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปช่วงที่คุณศรีสุวรรณถูกควบคุมตัวไปที่ปปป.คุณศรีสุวรรณเนี่ยแทบจะไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนเลยพูดแต่ว่าไม่กังวลแล้วก็ขอให้ทุกคนมั่นใจในตัวศรีสุวรรณค่ะ
แล้วหลักฐานเงิน3 ล้านบาทล่ะครับพี่ ที่เราเรียกไปอะครับ แล้วเงิน3 ล้านบาทพี่ได้ เรียกรับไปจริงไหมครับพี่ ยังไม่ได้เรียกใช่ไหมฮะ
ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องนี้ผมแค่
หลังจากที่มีการจับกุมตัวนายศรีสุวรรณไม่นานนะคะเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปที่นี่ค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลไปเชิญตัวนายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกระหว่างที่เดินทางเข้าไปพบกับนายพีรพันธ์ที่ทำเนียบรัฐบาล
คือชี้แจงได้ใช่ไหมคะ
ทางเจ้าหน้าที่ไปเชิญตัวมาเพื่อที่จะพาไปลงบันทึกประจำวันและแจ้งข้อกล่าวหาที่สน.ดุสิตผู้สื่อข่าวพยายามไปถามว่าทราบเรื่องนี้หรือเปล่าแล้วจริงๆเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรคุณเจ๋งดอกจิกยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำหน้าที่เป็นแค่ผู้ประสานงานให้กับคุณศรีสุวรรณเท่านั้นแต่ไม่ได้รู้รายละเอียดในเรื่องนี้เรื่องอื่นๆขอให้ทนายความเป็นผู้ต่อสู้คดีค่ะ
เขาอ้างว่าเป็นอธิบดีกรมการข้าว แล้ว
ภาษาในศรีสุวรรณถ้าเฉยๆไม่เป็นไร
อ๋อ
เรื่องนี้มันต้องคุยกัน
คือชี้แจงได้ใช่ไหมคะ
ต้องสู้กันชี้แจงได้ชี้แจงได้ครับครับ
อ่าเขาอ้างว่าเป็นอธิบดีกรมการข้าว
ใช่ใช่
แล้ว
ผมเพิ่งทราบเมื่อกี้เพิ่งทราบเหมือนกัน
อืม
ครับเพิ่งทราบว่า
ผมไปมอไซค์
ขับตามไปไหน
ครับได้ครับพี่ได้
โอ้นี่
ส่วนทางด้านของนางสาวพิมณัฐฐานะครับช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เนี่ยมีการโพสต์ เอกสารคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะทำงานเขตตรวจราชการที่ 11 เพิ่มเติมครับเอกสารนี้เนี่ยลงนามโดยนายพีรพันธ์นะครับพร้อมกับระบุข้อความขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจและจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่หลังจากนั้นโพสต์นี้ก็ถูกลบออกไปครับโดยนางสาวพิมณัฐฐาเนี่ยถูกนำตัวไปสอบที่สน.ดุสิตด้วยเช่นเดียวกันสำหรับข้อกล่าวหานะครับตำรวจแยกหมายจับนายศรีสุวรรณและนางสาวพิมณัฐฐาดำเนินคดีในความผิดฐานสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิด ส่วนนายยศวริศดำเนินคดีในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับกรณีการบุกจับกุมนายศรีสุวรรณเจ้าหน้าที่เขาใช้ชื่อปฏิบัติการในครั้งนี้ว่าหยุดเถอะครับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติเปิดเผยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยข้าราชการระดับสูงถูกรีดเงินในลักษณะนี้โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานนานถึง 4 เดือน พบว่ามีการโอนเงินไปที่บัญชีอื่นนะครับซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับบัญชีม้าที่ต้องตรวจสอบต่อไปแล้วก็ยืนยันว่าการจับกุมเนี่ยเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายครับ
มีบัญชีม้าเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับ แล้วก็มีการ อ้างไปถึงผู้ใหญ่ แต่เราไม่เชื่อ เรายังไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าผมยังมองว่า กลุ่มนี้มีพฤติกรรม ที่ทำเป็นขบวนการ นะครับ เบื้องต้นเนี่ยศรีสุวรรณยังปฏิเสธ นะครับ แต่ก็เท่าที่ผมคุย ตอนหน้างานตรงนั้นเนี่ย ท่านยอมรับว่ามีคนเอาเงินมาให้จริง แต่มายัดเยียดให้ นะครับไอ้ตรงนั้นก็ว่าไปนะครับ แต่ ผมยืนยันว่าการทำงานทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของพยานหลักฐาน มีเหตุมีผลในตัวของมันเองนะครับ
ทางเลขาธิการปปช.ก็อธิบายไล่เรียงเหตุการณ์นะคะบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่อธิบดีกรมการข้าวให้ทนายมายื่นเรื่องร้องเรียนพฤติกรรมของนายเจ๋งดอกจิกที่ร่วมมือกับนายศรีสุวรรณและนางสาวพิมณัฐฐาตอนแรกเนี่ยเจ้าตัวก็คืออธิบดีกรมการข้าวกลัวว่าตัวเองอาจจะเสียหายก็เลยยอมที่จะจ่ายเงินไปหลังจากที่ต่อรองเงินจาก3ล้านเหลือ1.5 ล้านจ่ายเงินไปพอสักพักรู้สึกว่ามาคิดได้ว่าเอ๊ะเราไม่ได้ผิดนี่นาก็เลยตัดสินใจมายื่นเรื่องรวบรวมหลักฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแชทกันผ่านแอปพลิเคชัน LINE หรือว่าเอกสารต่างๆรวมถึงการกระจายเงินการโอนเงินเนี่ยจะทยอยจ่ายทีละครั้งครั้งละไม่มากเพื่อให้ทราบถึงบัญชีที่จะรับเงินที่ไม่ใช่ชื่อบัญชีของเจ้าตัวซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าจะเป็นบัญชีม้าค่ะทางด้านของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติยอมรับนะคะว่านายเจ๋งดอกจิกเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคแต่ต้องขอรอดูผลการตรวจสอบจากตำรวจก่อนหากพบว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทำให้พรรคเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือมีความผิดจริง
ให้มีผลกระทบน้อยที่สุดแต่ผมคิดว่า
จะพิจารณาให้ออกจากพรรค
ผมเป็นรัฐมนตรีอยู่ตรงนี้ผมนั่งเฉยแบบนี้ไม่ได้ครับ
ยืนยันนะคะว่าตัวเองและพรรคเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและตัวนายเจ๋งดอกจิกก็ไม่ได้เป็นคณะทำงานเขตตรวจราชการที่ 11 แล้วเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนไปตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2566 ซึ่งก็ตรงกับการชี้แจงของนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะที่เพิ่งโพสต์ผ่าน X ไปนะคะชี้แจงบอกว่าพรรคไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนายเจ๋งดอกจิกเนี่ยก็ออกจากการเป็นคณะทำงานไปแล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมส่วนนางสาวพิมณัฐฐาตอนนี้ถูกยกเลิกจากการเป็นคณะทำงานผู้ตรวจราชการที่ 11 ไปแล้วหลังจากก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้เนี่ยเพิ่งจะมีคำสั่ง
คิดปั๊บทำปุ๊บ
เซ็นแต่งตั้งแต่พอทราบเรื่อง
นะมันต้องคิดเพราะว่าผลกระทบเยอะ
ก็มีการเซ็นยกเลิกคำสั่งแต่งตั้งนั้นทันทีค่ะ
นะ ผู้ประกอบการเขาก็ เลยมีระบบแบบนี้มา 20-30 ปี
ครับ